ครับ เดี๋ยวผมจะพามาผ่าหัวบอนสีกันนะครับนะ ก็อย่างอันแรกก็ตัดออกจากต้นเขาก่อนครับ อ่าที่คาต้นอยู่นั่นเราก็จะเอาไปปลูกนะครับเดี๋ยวเราจะไปทำไปปลูกนะครับ ส่วนที่เราจะผ่าเราก็ล้างทำความสะอาดแล้วนะครับ นี่ผมก็มาพิจารณาดูแล้วว่ามันมีเขี้ยวมีอะไรตรงไหนนะครับมาก็ผ่าเลยครับผ่าผมไม่ทำชิ้นเล็กนะครับ ผมจะทำชิ้นใหญ่ๆนี่ก็ได้มาสัก สิบกว่าชิ้นนะครับประมาณสิบ นะ น่าจะ คาดว่าน่าจะได้มาสิบสองชิ้นนะครับ มาก็ผ่าเลยครับ ผ่าแล้วค่อยผ่าครึ่งอีกทีนึงเนาะ เอาคัตเตอร์ลืมนะครับ ไม่ได้เอาออกมาจากที่ทำงานครับ มีแต่ใบครับด้ามไม่มีไม่เป็นไรนะครับเนาะก็อันตรายนะครับ ก็พิจารณากันนิดนึงนะครับ พูดถึงว่ามันก็อันตรายนะครับ แต่ว่าเราก็จำเป็นต้องทำเนาะ นะครับ แล้วก็มาผ่านะครับผ่าแบ่ง ออกไปเรื่อยๆครับนะผมจะผ่าอย่างนี้นะครับผ่าผ่าผ่า นะผ่าเป็นสองชิ้นสองชิ้น ก็ชิ้นความหนาก็ประมาณสัก ครึ่งเซนครับ ต่อชิ้นนะ ไม่ถือว่าบางมากไม่ถือว่าหนามากนะครับ ได้เสร็จแล้วเอามาครับใส่ตะกร้าครับล้างน้ำครับ ผมจะล้างน้ำเปล่าแบบนี้ด้วยนะครับล้าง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 ให้เมือกยางเขาออกให้หมดนะครับล้างไว้จนนู่นนะครับออกหมดครับนะ แล้วก็จะล้างด้วยน้ำปูนใสครับผมทำทำน้ำปูนใสไว้ใส่ใส่เอ่อ นี่ไว้นะครับก็มาล้างครับ ล้างจนเสร็จแล้วครับนะแล้วก็เอาไปผึ่งไว้ให้แห้งนะครับ ผึ่งไว้ให้แห้งนะครับแล้วก็มาเตรียมดินครับ วางไว้ให้เขาแห้งเตรียมดินเสร็จแล้วก็เอามาลงครับ นี่ครับ วางลงไปเลยครับ วางเรียงเรียงเรียงลงไปนะครับ ก็ ถ้า ความร้อนดีอุณหภูมิดีก็ประมาณสักหกเจ็ดวันเขาก็จะเริ่ม มีงอกที่เราเห็นแล้วครับนะ นี่ครับผมก็จะเรียงไว้ในนี้นะครับ เรียงเรียงเรียงอย่างที่บอกได้ประมาณสิบสองชิ้นเนาะ นะถ้าเขางอกทุกต้นก็ได้ได้ขึ้นสิบสองต้นนะเผื่อเขากลับบูมมีราคาอีกครั้งก็คงจะดีนะครับมาพอ บอนตัวนี้เป็นบอนสีบุรีรัมย์เสียด้วยนะครับ เพื่อนให้มาเนาะ ก็มาแยกแล้วก็เอามาผ่าหัวครับ เรียบร้อยแล้วก็เราก็จะใส่ ถุงพลาสติกครับผมใช้ถุงพลาสติกครับมัดไปอย่างนี้เลยครับอาบอากาศไว้อย่างนี้เลยครับไล่อากาศออกแล้วก็มัดไว้ครับ ครับผมขอบคุณครับ